แม้การเลือกตั้งจะเสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับ แต่ว่าการรักษาความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นก็ยังคงต้องทำต่อไปอย่างต่อเนื่องล่าสุดนะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มีการสั่งระดมกวาดล้างอาชญากรรมจนถึงวันที่ 7 กรกฎาคม และสั่งเฝ้าระวัง 61 เขตการเลือกตั้งรวมถึงติดตามสถานการณ์ในพื้นที่ที่อาจจะมีการแจกใบเหลืองใบแดง และให้มีการคุ้มครองสสจนกว่าจะมีการรายงานตัวต่อสภา พลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญที่ปรึกษาสบ10ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยการเลือกตั้งได้ออกมาพูดถึงแผนรักษาความปลอดภัยหลังจากการเลือกตั้ง โดยบอกว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งให้ระดมกวาดล้างอาชญากรรมตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 7 กรกฎาคม พร้อมทั้งเฝ้าระวังพื้นที่ 61 เขตเลือกตั้งใน 25 จังหวัด และติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดในพื้นที่ที่กกต.มีการแจกใบเหลืองใบแดง ซึ่งก็คือจังหวัดสุโขทัย ชัยภูมิ มหาสารคาม บุรีรัมย์ และจังหวัดศรีสะเกษครับ
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังคงจะดูแลความปลอดภัยให้กับว่าที่สสทั้งในระบบบัญชีรายชื่อและระบบแบ่งเขตด้วยนะคะ จนกว่าจะเดินทางมารายงานตัวเป็นสสโดยสมบูรณ์ อย่างไรก็ตามหลังวันที่ 7 กรกฎาคมจะมีการประเมินความจำเป็นว่าจะต้องให้ความคุ้มครองดูแลตัวผู้สมัครอีกหรือไม่
ทางด้านโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับพลตำรวจตรีประวุฒิ ถาวรสิริได้ออกมาเปิดเผยถึงสถิติคดีที่เกี่ยวกับการกระทำผิดพระราชบัญญัติเลือกตั้งครับพบว่ามีการซื้อเสียง 12 คดี การข่มขู่ผู้สมัคร 15 คดี ฉีกบัตรเลือกตั้ง 20 คดี นำบัตรเลือกตั้งออกนอกที่ตั้ง 2 คดี การจำหน่ายสุราในเวลาห้ามจำหน่าย 28 คดี รวมทั้งสิ้น 67 คดี อย่างไรก็ตามครับในส่วนของการขนหีบบัตรเลือกตั้งยังเหลือค้างที่อำเภออุ้มผางและก็ที่อำเภอแม่เมยนะครับจังหวัดตาก เนื่องจากมีฝนตกหนักและยังไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ ซึ่งก็คาดว่าหีบบัตรเลือกตั้งนั้นจะมาถึงกกต.ในช่วงเย็นวันนี้ และจะสามารถนับคะแนนได้ 100% ในวันนี้ครับ